สวัสดีครับเพื่อนสุขคนครับวันนี้มาครับเมื่อกี้มากิน เขาพี่น้องโอ้ยลาบหมูพี่น้องครับ ขาหมูครับแซ่บๆพี่น้องโอ้นี่ครับ ขาหมูอร่อยๆครับ โอ้ แซ่บหลายครับมา นี่ครับ ผักเขาไม่บกเกลือพี่น้อง ร้านแล้วกันมีหอมนิดนึงครับ อืม นะครับเราใช้มือครับพี่น้อง ใส่ขยะครับ อันนี้มาสดน้ำพี่น้อง โอ้สุดยอด หืม ครับพี่น้อง หืม โอ้แซ่บพี่น้อง ครับ อืม โอ้เข้ามาไงพี่น้อง ครับ อืม ใจพิงเลยครับ โอ้ พี่พริก พริกเผาครับ แต่พริกทอดพี่น้อง มาโอ้โหครับ โอ้ โห เอาท่าปลาเลือพี่น้อง ผู้ใดผ่านไม่เห็น กลุ่มใช้ยานที่นะพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดซับ จะไข่เห็นไหมพี่น้อง โอ้ย ฝนก็ตกพี่น้องค้อนไปนอน ไอ้คอยพี่น้องโอ้อ่อนอยู่ครับ ตัวเขา ครับสมุนไพรนะครับโอ้ย อ๋อ แซ่บพี่น้องแซ่บหลายลาบหมูครับลาบหมูกับขาหมู แม่ประเดี๋ยวตัวแซ่บคักครับ ขาหมูนี่ ครับ โอ้โห แซ่บครับ โอ้ เริ่มอิ่มเลยพี่น้องกินเดียวโอ้ผมกินหลายคือนะครับบ่คือสาย กินจุเพิ่นนะครับเฮากิน แซ่บกินด้วยพี่น้อง นี่ก็ผ่านมาเห็นของ เบิ้ม ไชยา จันทรีครับ ฝากพ่อแม่น้องทุกคนนะครับ <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดซับสไครบ์ ให้กับเบิ้ม ไชยา จันทรีนะครับพี่น้องนะครับ แล้วมาเห็นโอ้ยแซ่บๆกับหาแนวแซ่บมากินนำกันนะครับ โอ้โหขอครับพี่น้อง อ่า แซ่บครับพี่น้อง โอ้ย ครับ สดเลยพี่น้อง มาแซ่บครับ อือหือ ทั้งหมดพริกทอดพี่น้อง ทั้งพริกสด นะครับใส่หูมันพี่น้องใส่หนังมัน อือ ผมกรุบกรุบนะครับ คำใหญ่ครับ อืม ครับเดี๋ยวครับพริก เอาไปทอดบ้างพี่น้องโอ้แซ่บครับ สลัดกรอบๆครับโอ้ครับ วันนี้เราขออยากเชิญนะครับอืม เจ็บได้ครับ อันนี้หอมๆเลยครับเนี่ยขาหมูเนี่ยหอมๆ ส่วนหน้ามันพี่น้อง มาลองข้อครับ โอ้ย อืมครับเบิดนี่ขนาดน้ำซุปเกือบเบิดครับ มาส่วนน้ำซุปเลยครับ โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง อ่ะคำสุดท้ายครับมามาเลยโอ้ย สุดท้ายพี่น้องเบิดพอดี ดูนี่ครับเนี่ยครับสุดท้ายครับโอ้ยแซ่บ อันนี้เบิ่มใช้ยาที่นะครับพี่น้องครับ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกคนนะครับถ้ากริยาท่าทางนะครับ ในการกินบ่สุภาพประการใดนะครับ ก็ มาครับวันนี้ลาบหมูแซ่บๆพี่น้องลาบมื้อนี้ครับ ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับที่คอยให้กำลังใจและเบิ่มไชยาที่โดยตลอดครับ นะครับมื้อนี้ เบิดพี่น้องอันนี้ ขาหมูครับ ว่าเป็นน้ำซุปครับอันนี้ลาบหมูพี่น้องเบิด โอ้โหแซ่บคือเอาครับสดเบิ่ง อันนี้ลาบหมูอันนี้ขาหมู นะครับแซ่บสุดแนวพี่น้องพักกันนะครับเบิด มื้อนี้ฝากพี่น้องเท่านี้ครับมื้อหน้าสิหาแนวแซ่บมาสู่พี่น้องกันใหม่ครับมื้อนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ